วันนี้เราเปิดหัวด้วยยอดไอแอดในพิกัดน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัมครับ นักมวยทางด้านมุมแดงนั้นเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วง ส่วนน้ำเงินเป็นจอมพลิกล็อกเพชรพญาไทครับ
ประวัติโดยละเอียดของเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วงครับอายุ สิบหก ปี นักชกจากบ้านตะเคราะห์ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับหัวหน้าคณะก็พันตำรวจเอกสุวทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงผู้กำกับสภ.เมืองพัทยา ห้าสิบ ครั้งชนะ สามสิบห้า แพ้ สิบสาม ครั้งเสมอมา สอง ครับ ไฟล่าสุดนี่แพ้คะแนนหลานยาแก้วเกียรติโยธินที่สนามมวยอตกแห่งนี้ครับ
กับทางด้านนักนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินจอมพลิกล็อก จอมพลิกล็อกเพชรพญาไทนี่ ก่อนก่อนทำการแข่งขันนี่มีอัดฉีดมาเข้าให้มาให้แล้วครับ โดยทางด้านมาลีนธุรกิจเจ้าของธุรกิจมาลีนธุรกิจ ก็เป็นเป็นนาของนักมวยเองนะครับน้องสาวแม่อัดฉีดมาไม่ว่าแพ้หรือชนะหนึ่งกำปั้นเอาไปก่อนเลย โอ้
หนึ่งหนึ่งกำปั้นนี่ก็เบ้าตาแตกเลยนะครับ
เบ้าตาแตกครับหนึ่งหมื่นครับหนึ่งหมื่นสำหรับจอมพลิกล็อกจากมาลินธุรกิจ จอมพลิกล็อกนี่เป็นนักมวยจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรพญาไทครับมีเทรนเนอร์ก็คือคุณเฉียบเกียรติเพชรครับดูแลการฟิตซ้อมสามครั้งสุดท้ายชนะยอด ไอ คิว สธนาเพชรที่ช่องเจ็ดชนะยอด ไอ คิว อีกครั้งหนึ่งที่ลุมพินีผลงานล่าสุดไปชนะเด่นขุนศึกวอปัญญาไวที่เวทีมวยรังสิตครับ
รางวัลยังอื้อซ่าเหมือนเดิมนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับมอบผู้ชนะในคู่เอก ห้าพัน บาทสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับมอบผู้ชนะนักคู่ต่อสู้ยกไหนก็ได้คู่ไหนก็ได้ สามพัน บาทครับรับไปทันทีแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นผู้อนุรักษ์ศิลปะมวยไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมมอบเงินรางวัลผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางเติมให้อีก สามหมื่น บาทสวัสดิการรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บแผลแตกอีกเข็มละห้าร้อยบาท
ครับนี่มุมน้ำเงินครับ เจ้าซิ่งครับสิทธิศักดิ์เพชรพญาไทโอ้โหเจ้าของหลายแชมเปี้ยนเลยครับมาถอดมงคลให้กับจอมพลิกล็อกถือว่าเป็น มวยรุ่นน้องๆครับที่สิทธิศักดิ์พยายามจะถ่ายทอดวิทยายุทธในเรื่องของมวยไทยให้เขาเลยครับ และทางด้านสิทธิศักดิ์เองก็มีโปรแกรมที่จะไปชกที่มหาสารคามครับ
ที่ลานจอดรถห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์จังหวัดมหาสารคามครับเจอกับทางด้านของมวยรุ่นน้องครับชูเจริญดาบรันสารคามครับ
อ่า เอาเจอพระเอกของมหาสารคามเลยแหละครับ พระเอกเจ็ดสีสิทธิเอกของร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลเจ็ดมีนาคมครับถนนทุกสายมุ่งตรงสู่สนามมวยชั่วคราวลานจอดรถห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์มหาสารคามครับ
อ่ะรางวัลยังเพิ่มเติมเข้ามานะครับจากร้านสารแหน่นะครับคู่ดูเดือดคนละ สองพัน บาทแล้วก็เวชภัณฑ์ยาสมุนไพรเกล็กครูเกล็กครูสู้ไม่ถอยให้อีกคนละ ห้าพัน บาทมีแต่ได้กับได้ขอให้ทำให้ได้ครับ
คู่นี้ถือว่าเป็นยอดมวยแห่งอนาคตครับ ยอดมวยเล็กแห่งอนาคตที่ทางด้านโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรสรรสร้างขึ้นมา
ถือว่าเป็นมวยเด็กระดับแผ่นดินครับ แถวหน้าของเมืองไทยแน่นอนครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา โตโยต้าไฮลักซ์รีโวปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตยางมอเตอร์ไซค์ดีสโตนมั่นใจไปได้ไกลกว่าเดิมปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยา แอล พี ตราเสือดาวยาแก้ครูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปเช่นเดียวกับยาสตรีแพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบผลิตภัณฑ์ไลมอนนะครับปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านหมดไป ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด น้ำมันเหลืองสมุนไพรเซงซิมอิ๋วและยาหม่องน้ำเซงซิมอิ๋วกลิ่นยูคาลิปตัสนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงกกน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจ
กางเกงสีแดงมวยตำรวจครับเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วง มวยอยู่สุรินทร์แต่ว่าท่านผู้กำกับสุทัศน์สนับสนุนถือว่าเป็นมวยตำรวจเพราะว่าใช้สีเสื้อพุ่มพันธุ์ม่วงมาคนละที ซ้ายกับขวาคนละทีแล้วครับมวยยืดคนละทางเบิ้ลซ้ายไปสองดอกโอ้จอมพลิกล็อก อาฉีดมาหนึ่งหมื่นนี่มีค่าจริงๆครับมีกำลังใจจริงๆโอ้เตะสองชั้นเลย มาลีนธุรกิจอัดฉีดครับ แพ้ชนะได้เอาไปเลยหนึ่งกำปั้น
แต่ชนะจะดีกว่านะครับเดินเข้าหานะครับทางด้านของเพชรธวัชไม่อยากเป็นผู้แพ้เช่นเดียวกันนะครับ เพชรธวัชเองก็แพ้มาสองไฟติดนะครับไฟนี้ต้องการชัยชนะอย่างนี้เอาเตะหลุดครับขวากับซ้ายนี่หลุดไม่ได้นะครับถ้าเกิดหลุดหลวมนี่มีโอกาสโดนลงโทษสูงมาก
โอ้โห เพชรธวัชแพ้ก็แพ้ระดับ โอ้โหระดับประเทศแล้วครับแพ้นินมังกรอสบายแท้อย่างนี้ครับแพ้หลานย่าแก้วเกียรติโยธินอย่างนี้ครับแข็งโป๊กครับ วันนี้มาเจอจอมพลิกล็อกถือว่าชื่อเป็นรอง แต่ว่าจอมพลิกล็อกนี่สดสดขึ้นมาตลอดครับ เป็นมวยที่เก่งในกรุงเทพเลยครับสำหรับจอมพลิกล็อกเพชรพญาไทคนนี้ครับ
ต้องจับตาดูนะครับ ได้ลอยกว่าหน่อยนะโอ้โหกำปั้นซ้ายนะครับ อ่าซ้ายแม่นมากครับ
โอ้เป็นมวยเล็กที่ หมัดคมครับ ถ้าหมัดหนักนี่ได้นับเลยนะครับแต่นี่หมัดคมครับยังไม่ถึงก็ได้นับ
ตลอด ห้าสิบ ปี เราทะยานไปข้างหน้าด้วยคุณภาพ ท่อน้ำไทย แก่แข็งทน
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน เมื่อเป็นหวัดทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Hilux Revo ปฏิวัติมิติใหม่แห่งการควบคุม ด้วยเกียร์ธรรมดาอัจฉริยะ ไอ เอ็ม ที หก Speed เข้าเกียร์ง่าย ราบลื่นเหนือชั้น ตอบสนองแม่นยำทุกการขับขี่ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยยาสมุนไพรจีนโบราณสำหรับคุณผู้ชมทุกคนที่ได้รับการการันตีแล้วว่าดีจริงเกรกคูยาสมุนไพรจีนแผนโบราณ
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาที่สนามมวยจิตรเมืองนนท์ครับนี่ครับคุณบรรยงอิทนาครับ บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับก็มาร่วมให้กำลังใจลูกหลานอยู่เป็นประจำนะครับ ขอบคุณโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินครับเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก ผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์จากบริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดยากระใสเส้นตราโคเทียมเกวียนบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชบ้านไผ่ขอนแก่นเครื่องเสียงติดรถยนต์บอสวิกชุดกีฬากีฬาสจสมคิดมากวงสจไพฑูรย์จันแจ่มร้านสารแหน่ห้าแยกปากเกร็ดอาหารอร่อยบรรยากาศดีดนตรีไพเราะร้านโอเคยี่สิบช็อปทุกอย่างยี่สิบบาทเปิดรับแฟรนไชส์ทั่วประเทศติดต่อไปที่คุณเบนซ์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หก
เอาละครับมวยตำรวจกางเกงสีแดงครับพันตำรวจเอกสุพัฒน์พุ่มพันธุ์ม่วงก็บอกวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง วันดีด้วยครับวันที่หลายๆคนวาดฝันเอาไว้ครับแต่ว่าที่ลุมพินีรามอินทรามีศึกพุ่มพันธุ์ม่วงรายการมวยดีให้ชมครับเพชรสมิลาเกียรติเจริญชัยกับชายล่าสรัตเป๋มหาไทยเป็นคู่เอกเพชรไพลินสิทธิ์นายกพิตพงศ์กับเดอะซันซันเดอะกัปพัทยาครับมีคนชนพุ่มพันธุ์ม่วงก็ชกด้วยโอ้โหเจอบุญนำเกียรติเจริญชัยเพราะมวยดีเต็มรายการครับหนึ่งมีนาคมนี้ครับที่ลุมพินีรามอินทรา
ก็ถือ ก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งขึ้นมาแล้วครับแต่ด้านของคนชนครับชกคู่ค้ำ บนเวทีก็ดาวรุ่งเช่นเดียวกันนะครับ เดินเข้าหานะครับเพชรธวัฒน์โอ้เจอแข้งซ้ายของจอมพลิกล็อกอ้าวดันล้มไปครับ
คู่แรกก็ เอียดอาร์ตแล้วครับ คำว่าเอียดอาร์ตนี่ก็เป็นภาษามวยครับ กอไผ่มันสีกันคุณป๋องมันจะดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตหมายถึงมันเสียดสีสูสีอะ
อ่ามันสูสีคู่ขี้สูสีคู่ขี้อ้าวกรรมการแยกครับสราวุธพรหมคงครับถือว่าเปิดตัวกันเร็วนะครับมวยคู่นี้ครับ เปิดอาวุธเปิดเกมกันเร็วมาก
โอ้โหถีบสวยครับยืนนิ่งๆและถีบเลยจอมพลิกล็อก วันนี้เราเปิดด้วยมรดกแห่งอนาคตของ เกียรติเพชรเลยครับ โดยโปรโมเตอร์เดียร์ เกียรติเพชรสรรสร้าง เขาไปกอดเขาไปอุ้มครับจอมพลิกล็อก
ต่างคน
อุ้มยังไม่ตี
ต่างคนต่างไม่ตีนะครับไม่ตีกรรมการแยกครับเป็นเพชรธวัฒน์ที่เปิดเกมเข้าหานะครับลูกหลานจากแดนอีสานเหมือนกันครับเนี่ยครับเตะหลุดเจอกระปั้นขวาครับดีนะครับที่โดนเฉียวๆตีซ้ายครับจอมพลิกล็อก เพชรธวัฒน์
กางเกง กางเกงสีแดงนี่จากสุรินทร์ครับน้ำเงินนี่จากชุมแพขอนแก่น เอาอุ้มไว้ครับจอมพลิกล็อก มาทางด้าน จอมพลิกล็อกพยายามอุ้มเอาไว้ครับเพชรธวัชก็ยังไม่ตีครับวงใน
น้ำเงินนี่พยายามบอกนะครับทีมงานนี่พยายามบอกครับบอกว่าให้ขวางแทงขวางแทงครับเพชรธวัฒน์นี่ขึ้นคอดีครับเด็กคนนี้ โยกเข้าไปครับโยกเข้าไปเจอซ้ายมาก่อนครับโอ้ซ้ายโต้สวยครับปักศอกซ้ายคืนครับจอมพลิกล็อกตีเข่าซ้ายมา หาเหลี่ยมตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้โอ้ปักศอกซ้าย แทงซ้ายมาครับ
เกมบีบหัวใจกองเชียร์ครับทรงนี้ครับ ชี้ไปชี้มานิ้วเทวดาในตลาดหลักทรัพย์ของอตกแห่งนี้ฮะ ยิ่งจับยิ่งแรงครับยิ่งจับยิ่งแน่นครับพี่น้องแฟนมวยทั่วฟ้าแดนสยามทุ่มสิบห้านาทีเปิดช่องนาวยี่สิบหกครับชมการถ่ายทอดสดคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่
โอ้โหแข้งต่อแข้งโอ้ จบได้ดีครับเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วงครับ ดูครับดูสีหน้าแววตานี่ความมั่งมั่นมุ่งมั่นนะครับมีความเป็น นักสู้สูงมากครับทั้งคู่หมดสองครับพักก่อนเดี๋ยวกลับมา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวเมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาวแอลกอฮอล์ แอล พี ซอฟตัวยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้สำหรับล้างแผลฆ่าเชื้อโรคและเครื่องใช้ต่างๆผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัด
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะถ้าปวดหัวหรือเป็นไข้ เลือกซาร่า
ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม
ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สมาร์ทดูดี ไดกินเอกิระ สวย ลมสบาย กระจายทั่วถึง คอยกล่อมเงียบๆเย็นเร็ว เย็นจัดประหยัดพลังงาน ไดกินเอกิระ
ได้คิง
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามครับดูภาพช้าๆนะครับกระแทกหมัดขวาไปก่อน ซ้ายมาครับทางด้านของ จอมพลิกล็อกแล้วเจอแข้งซ้ายของเพชรธวัชครับ ยังคู่ขี้สูสีนะครับมวยคู่นี้ยังไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำแต่ว่าฉากจบของเพชรธวัชดูดีครับ ขอบพระคุณเพิ่มเติมนะครับ ผลิตภัณฑ์ซาร่าแอนตาซินทิฟฟี่แผงสีเขียวต้องทิฟฟี่ยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายครับโดยหมอเหรียญคำบุตร อุปกรณ์มวยท็อปคิงบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด สาม เค Active Hybrid แบตเตอรี่แบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัด
อย่าลืมนะครับวันที่หนึ่งพุ่มพันธุ์ม่วงที่รามอินทราโดยโปรโมเตอร์พุ่มกับสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงส่วนวันที่สองศึกจิตเมืองนนท์บวกเดียร์ เกียรติเพชรที่ราชดำเนินครับคุณป๋อง
โอ้โห
จัดไว้น่าดูเลยทีเดียวครับของคุณสมจิตเบ้นแก้ว
นี่ก็ยิ่งจัดยิ่งแรงนะครับเอกชัยเจอกับเพชรไพลินโชคดีเจอกับเก่งจิตเมืองนนท์สิงห์ทองน้อยเจอกับก้องศักดิ์ศักดิ์นรินทร์น้อยเจอกับเดชนรงค์เอ็กซ์ตร้าดวลกับสิริมงคลมวยรุ่นพี่รณชัยนี่เจอกับเขี้ยวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์รถเหล็กเจ้าทะเลทองเจอกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ครับ แข้งซ้ายครับเพชรธวัฒน์ ซ้ายหน้าครับ เนี่ยดูครับแกกาดซ้ายออกแกกาดซ้ายออกแล้วครับเปลี่ยนกาดเลยครับทางด้านของเพชรธวัฒน์ จอมพลิกล็อกนี่ก็ง้างซ้ายรอครับ
เพชรธวัฒน์นั้นซ้ายอยู่ข้างหน้าครับ เอ้ขวาไปเลยครับเพชรธวัฒน์ จอมพลิกล็อกก็สวนทันควันเหมือนกัน วันนี้กองเชียร์กำลังใจมาเยอะจริงๆครับจอมพลิกล็อก แต่ว่าเชื่อมือเชื่อมั่นทีมกรรมการผู้ตัดสินโอ้โหหัวหลุดไปนอกเชือกทั้งคู่พิจิตรพรหมคงครับด้วยวลีที่ว่าหน้าเสือไม่มีสีเสื้อไม่เกี่ยวครับตรงนี้แฟนมวยอุ่นใจสบายใจกับการตัดสินและการทำหน้าที่ของกรรมการที่อตกสามแห่งนี้ครับ
เชื่อมือเชื่อมั่นนะครับ เอาละครับนักมวยนี่มีหน้าที่อย่างเดียวครับชกให้สนุกแล้วก็ ออกอาวุธให้เยอะนะครับ เดินครับเพชรธวัฒน์เป็นฝ่ายเปิดเกมตลอดนะครับแต่ว่าไม่หลวมนะครับไม่หลวมไม่หลุดไม่บูมบาม
เอาเขาไปอุ้มครับเพชรธวัฒน์อุ้มแล้วตี อุ้มจับแบบสะพายแล่นครับไม่ขึ้นคอฮะ จอมพลิกล็อกด้านติดเชือกแล้วแทง แทงไม่ถนัดครับไม่ถนัด
เจียวจ้าวครับ กรรมการสราวุธพรหมคงแยกมาแล้วสับมือปุ๊บเลย
เกมอย่างนี้ถือว่าไม่ห่างครับโอ้โหจังหวะง้างสวนกลับมาคนละที คนละทีคนละดอก อยู่กันคนละสะข้างครับหมายถึงซ้ายกับขวา ซ้ายของจอมพลิกล็อกขวดซ้ายมาเตะไม่ถึงครับเฉียดไปนิดเดียว เขาไปอุ้มอีกแล้วครับเพชรธวัฒน์
โอ้แกมีหมัดเป็นทีเด็ดจริงๆครับเพชรธวัฒน์ เอาละครับ อย่างนี้นี่หนังชีวิตครับ ถ้าเกิดในเมืองไทยก็ละครน้ำเน่าแล้วครับดูกันยาวๆครับ รอฉากจบจนตอนสุดท้ายครับ
อ่า เรียกว่าสรุปไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ต้องดูจนถึงตอนจบแล้วครับ เกมยาวหนังชีวิตกดแล้วแทงจอมพลิกล็อก จังหวะจะเด้งตีฮะ แต่ว่าเพชรธวัฒน์แกอุ้มเหนียวเหลือเกินอุ้มแล้วดันติดดันติดเชือกตลอด
โอ้โห น่าชื่นใจจริงๆนะครับนี่ครับเด็กไทยครับ หันมาช่วยกันส่งเสริมนะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับ เอาละครับดวลเข่าดวลเข่าดวลเข่าไม่มีจังหวะคิดกันนานกรรมการก็ต้องแยก
โอ้สองยกนั้นดูไม่ออกบอกไม่ถูกแต่ยกสาม ยกสามโอ้จบแล้วครับพักก่อนยกสาม
จากประสบการณ์ผมมั่นใจท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย
น้ำไหลดีขนาดคล่องตัวเพิ่มผลผลิตแถมจะนัก
ท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทย คุณภาพคุ้มราคา
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
สนามมวยเวทีลุมพินีสนับสนุนสี่โปรโมเตอร์ประสานใจจัดใหญ่เพื่อลุมพินีศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลิกไกลปีใหม่หันเขี้ยวพรัญชัยวัชรพลชิงแชมป์ประจันบานป้อมเพชรแตกหักยอดบัวแดงสิงห์พรัญชัยดวลสปรินเตอร์สถานฟ้าล่าชมวกทองพระจันทร์ฉายดับซ่าฉลามพันพยัคฆ์ป้องกันแชมป์ก้าวหน้าเมืองไทยแลกเข่าแสนพรัญชัยศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกลิกไกลศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีปุ๋ยนกปากห่างสนับสนุน
หมัดคมคม เท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาครับคุณผู้ชมครับดูภาพช้าๆครับนี่ครับสองจิตสองใจครับเจอซ้ายมาแล้วเติมด้วยขวา พยายามจะบวกศอกซ้ายครับจอมพลิกล็อกเตะหลุดเจอกับปั้นขวาครับแม่วันนี้ชกละเอียด ยังมีเวลาเหลือให้กับทั้งคู่ครับ
กับมวยดีมีคุณภาพกับศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกร วันศุกร์ที่ สี่ มีนาคมครับโดยโปรโมเตอร์ดีเด่น สี่ ปีซ้อนของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ ปีใหม่เอราวัณกับเขี้ยวพยัคฆ์เขี้ยวพรัญชัยครับสุดยอดมวยเล็กของประเทศเลยทีเดียวปีใหม่หรือเขี้ยวเขี้ยวหรือปีใหม่นี่คือสุดยอดมวยเล็กของประเทศไทยครับจะร่วมทำศึกในลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรเป็นคู่ที่หนึ่งศุกร์ที่ สี่ มีนาคมนี้ครับ ตามติดด้วยวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับประจันบานสจวิชิตแปดริ้วนี่มีแชมป์ร้อยสิบสองเป็นเดิมพันของลุมพินีป้อมเพชรสิงห์มันสร้างกับยอดบัวแดงดาบป๋อมมหาชัยสิงห์พรัญชัยครับจะวัดใจกับซิลินเตอร์แปงกองปราบ มีฉมวกทองกับสถานฟ้าพระจันทร์ฉายเจอฉลามพรัญชัยเดี๋ยวคู่ใหญ่ๆยักษ์ๆยังรออีก สองสาม คู่เราชมมวยคู่นี้ต่อก่อนครับ
เอาละครับเสียบกันต่อครับจอมพลิกล็อกลุยแล้วครับ แต่ว่าเพชรธวัฒน์ เพชรธวัฒน์แม่ตีไม่ได้แกพยายามจะขวางครับสลาวุธครับแยกออกมา แทงซ้ายครับ
ยก ยกสี่เป็นเกมที่ทั้งคู่พยายาม เหยียบคันเร่งจมมิดเลยเหมือนกันครับโดยเฉพาะจอมพลิกล็อกน้ำเงิน พยายามสปีดพยายามเร่งขึ้นมา เบียดเบียดเข้ามาครับ ต่อยซ้ายแทงเข่าซ้าย ก็ พี่เลี้ยงไปแข้งซ้ายต้องเติมเข้าไปให้ไวกดกดโอ้ยหัวหลุดไปนอกเชือกอีกแล้ว
กรรมการดึงเข้ามาครับ เดินต่อครับจอมพลิกล็อกแม่ซ้ายหลุดครับ ใน ใน ในเอาดึงดึงเอาละเอาละ
โอ้นี่คุณป๋อง ชื่อจอมพลิกล็อกก็มาจากตรงนี้แหละ จากที่เป็นรองรองเป็นรองแล้วพลิกขึ้นมาเนี่ย พลิกสถานการณ์ขึ้นมาเนี่ยเป็นจอมพลิกล็อกไปเลย
เอออย่าอย่าตั้งชื่อว่านอนมานะครับนอนมา <laughs> อย่าตั้งชื่อว่านอนมาเอาเดินต่อแล้วจอมพลิกล็อก
อ้าว ชื่อจะปาฏิหาริย์เกมวันนี้จะปาฏิหาริย์ตามชื่อของเขาหรือเปล่า ว่าเป็นจอมพลิกล็อกโอ้โห ยกสี่นี่เป็นยกที่ทางด้านจอมพลิกล็อกนี่เร่งแรงขึ้นมา
เอาละครับเร่งแรงต้องแซงให้ผ่านครับเอาแข้งซ้ายครับเพชรธวัชพยายามสู้ในสู้ในเอาตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้เอาอัดขวาเข้ามาครับ
ต้นยกต้นยกกลางยกปลายยกหรือเปล่า คนละช็อต เพชรธวัชอยู่รับแข้งซ้ายฮะ รับแข้งซ้ายแต่วงในแกก็อุ้มไว้ก่อนขึ้นบนล็อกเอาไว้
ก็อาศัยลูกเก่าเข้ามาช่วยด้วยครับเพชรธวัช จอมพลิกล็อกเดินลุยต่อครับแข้งซ้ายมาเตะไม่ขึ้นเอาประสานแข้งใจตรงกันสิ
เอาเตะซ้ายดีครับจอมพลิกล็อก วงใน วงในนี่เพชรธวัชคอยกันคอยยืนคุมทรงคุมเหลี่ยมเอาไว้ครับ
โอ้ โอ้เอาได้แข้งซ้ายครับแค่เตะไปสามได้มาสักหนึ่งก็ยังดีนะ กรรมการแยกออกมาครับสราวุธพรหมคง
อ๋อต้องเตะไม่ให้หลุดครับจอมพลิกล็อก เอาไปครับยืนในระยะรัศมีแข้ง โอ้ไม่เตะเข้าไปจับในเสียบเข่าเข้าไป อ๋อวงในนี่เพชรธวัชนี่คุมเกมไว้เลยหมดยกที่สี่
ครั้งแรกในโลกกับเครื่องยนต์ จี ดี Efficient Boost ใน Hilux Revo แรงบิดเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประหยัดน้ำมันขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องยนต์เงียบ ปฏิวัติทุกมิติต้อง Hilux Revo
ปวดท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง
ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร กลิ่นหอมเย็นมีติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาดมเชงเชงเป็นยาแผนโบราณใช้ดมใช้ทายาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดยาดมเชงเชงใช้ดมใช้ทาบรรเทาการคัดจมูกเนื่องจากหวัดผลิตโดยบริษัทเกียรติทวีนเตอร์ไพรส์จำกัด
หมัดคมคมเท้าชัดชัด เขาศอกจัดหนัก กีฬามวยไทย คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาติดตามครับจังหวะที่จอมพลิกล็อกนี่พยายามเร่งเกมขึ้นมาครับ ต้นน้ำทำได้สวยแล้วก็ดึงจังหวะนี้ครับ ทำได้ดีครับ นี่ก็เป็นทีมผู้บริหารจากนาวยี่สิบหกนะครับแล้วก็ตัวแทนจากบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดแล้วก็บรรณาธิการบริหารของหนังสือพิมพ์คมชัดลึกครับคุณบรรยงอินทนา สามนาทีทองพี่แกะ
ครับเรานำเสนอผลงานลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรต่อครับ เมื่อกี้ถึงพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับฉลามพรัญชัยหนึ่งร้อยสิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับพระจันทร์ฉายต่อสองปอนด์ให้กับฉลามพันพยัคฆ์กิจเมืองนนท์ป้องกันแชมป์เฟเธอร์เวทลุมพินีหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์กับก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับแสนพรัญชัยเมืองไทยหนึ่งร้อยสามสิบแสนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดและโกโก้แป๊ะมีนบุรีชิงว่างหนึ่งร้อยห้าลุมพินีกับนี่เงินลูกเจ้าแม่สายวารีปิดท้ายก็ไม่ต้องกลับครับยอดไอแอดแห่งอนาคตของเกียรติเพชรระดับประเทศเลยครับนินมังกรอสบายแท้กับกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวสิบคู่แห่งความมันครับสิบคู่แห่งความคุ้มค่าลุมพินีแชมเปี้ยนเกริกไกรวันศุกร์ที่สี่มีนาคมนี้ที่ลุมพินีรามอินทราครับ
เอาละครับ เพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วงของผู้กำกับสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงตอนนี้ออกมาคุมแล้วนะครับ มั่นใจว่าสี่ยกที่ผ่านมานี่ผลงานดีครับ จอมพลิกล็อกยังมีเวลาเหลือนะครับชื่อของจอมพลิกล็อกนี่มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับ
อ่า อ่าตลอดเวลาที่เวลายังมีครับ จอมพลิกล็อกนี่เป็นนักมวยที่มีความพยายามดีฮะ ไม่ว่าจะเป็นรองหรือเป็นต่อนี่สู้ยิบตาแล้วครับ แต่ว่าเกมอย่างนี้ท่านผู้กำกับสุภทัศน์ก็นั่งยิ้มแล้วครับอมยิ้มในใจแล้วครับ
เฮ้อบอกว่าน่าเครียดครับ
เอาน่าเครียดเหรอ
<laughs> น่าเครียดอ่าไอ้น่าเครียดนี่คือแหมเวลาเวลาเชียร์นี่ไม่ชนะ
อ่า
<laughs> เออ พอเวลาไม่เชียร์แล้วโอ้โหโชว์ฟอร์มดีจังเลย
อ่า แต่ถ้าพี่น้องไปเชียร์พุ่มพันธุ์ม่วงวันที่หนึ่งเยอะๆเนี่ยท่านผู้กำกับก็หายเครียดแล้วครับ
อ่ายิ้มมีความสุขแน่นอน
ลุมพินีไปกันหน่อยนะครับวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมีนาคมครับ ที่สนามมวยลุมพินีรามอินทราศึกพุ่มพันธุ์ม่วงครับให้กำลังใจนายตำรวจที่รักมวยครับพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วง
ภารกิจเยอะนะครับที่พัทยาครับ แต่ว่าก็ยังไม่ลืมนะครับยังไม่ลืมเพราะว่ามวยไทยอยู่ในหัวใจครับ ไม่ลืมที่จะมาร่วมส่งเสริมกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ
ใน ในสนามเสียงแฟนมวยในสนามนี่เงียบไปหมดแล้วครับคือยอมรับครับ ตัดสินไปก่อนกรรมการแล้วครับทรงอย่างนี้
หมด
จบแล้วครับ
ยกหมดยกสุดท้ายครับ
เพื่อความแน่นอนต้องรอดูกรรมการสราวุธพรหมคง ตรวจทานใบให้คะแนนข้างล่างสามท่านก่อน ดูให้ชัดเจนแล้วก็ค่อยชูมือ
ครับก็มีธินกรณพัทลุงโรจนวัฒน์สมศรีและประธานสุคนทัพปฏิภาค ชูมือไปที่ทางด้านของเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วงครับ ได้รับการชูมือครับ
ก็ต้องจำชื่อนี้ไว้ดีครับเพชรธวัช พุ่มพันธุ์ม่วงครับ